ไหนพี่เบสพี่เบสเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมคะ
เรียนหมดมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ลูกหมู สวัสดีค่ะ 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 ลีโอสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเรามาร้องเพลงทักทายสวัสดีกันก่อนดีไหม
ถามคนดีให้โย
อ่ะ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามสวัสดีอ้าวเด็กๆ จะร้องเพลงสวัสดีเราต้องมีท่าด้วยสิคะ เอามือขึ้นมาก่อน เอามือขึ้นมาก่อน พร้อมยัง
ครับ
ลูกหมูพร้อมยังคะ
ไหมคะ
พร้อมแล้ว เอามือขึ้นมาก่อนแล้วหนึ่งสองสามสวัสดี สวัสดี
สวัสดี
วันนี้เรามาพบกัน
ได้มาพบกัน
เธอและฉันพบกันสวัสดี
และฉันพบ สวัสดี
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
กัน
เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ คุณหญิงมีคำถาม คุณหญิงมีคำถาม ตั้งใจฟังนะคะ
อะไรคะ
ตั้งใจฟังนะ คุณหญิงจะถามเด็กๆว่า เมื่อเช้านี้ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนนะคะ เด็กๆได้กินอาหารเช้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวคุณหญิงจะถามใครก่อนดีนะลีโอลีโอครับลีโอนั่งดีๆลีโอกินข้าวเช้ามาหรือเปล่า
เปล่า
ไม่ได้กิน จริงหรือเปล่า
กินเปล่า
กินอะไรนะคะ
กินไข่
กินไข่ลีโอขาลงครับ พี่เบสกินข้าวกับอะไรคะเมื่อเช้า
กินไก่
กินกับอะไรนะ
ข้าวหมูปิ้ง
ข้าวหมูปิ้ง
ข้าวปู
กินกับปลาทู
บู
ลูกหมูอ่ะลูกหมูกินกับอะไรคะ
กินไข่ กินไข่
กินกับอะไร เมื่อเช้านี้ครูหนิงเห็น ลูกหมูกินไก่ทอด คำถามต่อไปนะ คำถามต่อไปคือ เมื่อเด็กๆกินข้าวเช้าแล้ว เด็กๆได้บ้วนปากหรือแปรงฟันกันหรือเปล่า แปรงไหมคะ หลังกินข้าว
อยากฟัง
แปรงฟัน แปรงแล้วเหรอ แปรงแล้วลีโอแปรงไหมครับหลังกินข้าว
ข้าว
กินแปรงฟันไหม
แปรงฟัน
แปรงฟันหรือเปล่า
แปรงฟันเปล่า
ไม่ได้แปรงหรอกลีโอไม่ได้แปรงเพราะว่าลีโอ กินข้าวแล้วไม่แปรงฟันแม่บอก ใช่ไหม
ใช่
ใช่ แปรงฟันหลังกินข้าวไหมคะ
ค่ะ
แปรงฟันหรือเปล่า
ไม่
แปรง ลูกหมู ลูกหมูแปรงฟันหลังกินไก่ทอดเมื่อเช้าหรือเปล่าคะ
อะไรคะ
จริงเหรอ ไม่ได้แปรงนะ เมื่อเช้านี้คุณหญิงเห็นเลย ว่าลูกหมูไม่ได้แปรงฟันหลังกินไก่ทอด เดี๋ยวครูหนิงเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าครูหนิงอะมีเรื่องเล่ามาให้เด็กๆฟัง อยากรู้ไหมคะว่าครูหนิงจะมีเรื่องเล่าอะไรมาให้เด็กๆฟัง อยากรู้ไหมคะ
รู้
ลีโออยากรู้ไหม
รู้
อยากรู้อ่ะมาครูหนิงมีเรื่องเล่าให้ฟัง เรื่องกระต่ายแปรงฟัน
ไม
เรื่องกระต่ายแปรงฟันเขามีเรื่องว่ายังไงนะ ลูกหมูลุกขึ้นมานั่งดีๆค่ะ ลูกหมู ฟังนะครูหนิงจะเล่าให้ฟัง กระต่ายหูยาว
เออตา
ฟันขาวยิ้มแฉ่ง ฟันสวยแข็งแรง แปรงฟันทุกวัน
วัน
กระต่ายคนเก่ง รีบเร่งแข่งขัน ตอนเช้าทุกวัน แปรงฟันก่อนใคร
แปรงฟันสองสบู่
หยิบแปรงสีฟัน สีสันสดใส
สองสบู่
แก้วน้ำใบใหญ่ ใส่น้ำไว้รอ บีบยาสีฟัน ใส่กันให้พอ แปรงตามคุณหมอ อย่ามัวรอรี ฟันบนให้แปรงลงล่าง ส่วนแปรงล่าง ส่วนฟันล่างให้แปรงขึ้นบน ปัดลงทันที สวยดีฟันบน ฟันล่างซี่เล็ก เด็กๆทุกคน แปรงขึ้นข้างบน แปรงจนสวยดี กำจัดตัวร้าย ลูกหมูจ๋า กำจัดตัวร้าย ทำลายฟันดี ช่วยกันเต็มที่ ด้วยการแปรงฟัน ก่อนนอนเด็กๆ ตัวเล็กขยัน จะต้องแปรงฟัน ฟันจึงสวยงาม ลูกหมู ลูกหมูฟังคุณหนิงหรือเปล่าคะ ลูกหมูขา ลูกหมูฟังหรือเปล่าคะ คนเก่ง งอนไปแล้ว งอนไปแล้ว เดี๋ยวมีรางวัลแล้วก็ไม่ได้นะ ไม่สนใจฟังอ่ะ ในเรื่องเล่าเรื่องนี้นะคะ ก็คือกระต่ายแปรงฟันเขาพูดถึงเรื่องอะไรคะพี่เบส
เรื่องการแปรงฟัน
เรื่องการแปรงฟันเก่งมาก การแปรงฟันของเรานะคะ อย่างน้อยเราจะต้องแปรงฟันวันละ2ครั้ง ก็คือพอตื่นนอนมาปุ๊บเราก็แปรงฟันและก็ก่อนนอนถูกไหมคะ ถูกไหมคะลีโอ แล้วเวลาไหนบ้างที่เราจะแปรงฟันได้อีก ตอนไหนเอ่ย
ตอน
หลังอะไร
นอนลง
หลังนอน หลังรับประทานอาหารของทุกๆมื้อ ถ้าใครขยันก็สามารถแปรงได้เลยไม่ผิดนะคะ ทีนี้นะคะครูหนิงมีอุปกรณ์การแปรงฟันนะคะ มาให้เด็กๆดู
เดี๋ยวแปรงฟัน
เด็กๆรู้ไหมว่าอุปกรณ์การแปรงฟันมี มีอะไรบ้าง รู้ไหม ใครจะเป็นคนตอบก่อนคนแรก อ่ะพี่เบสมีอะไรบ้าง
แปรงฟัน
ยาสีฟันอ่ะพอ ยาสีฟัน เด็กๆ ใครใช้ยี่ห้อนี้บ้าง โคโดโมโคโดโมนะคะอ่ะต่อไปอุปกรณ์การแปรงฟันมีอะไรอีกบ้างลีโอลีโอมีอะไรอีก อุปกรณ์การแปรงฟัน มีอะไร
แปรงสีฟัน
เก่งมาก แปรงสีฟัน แปรงสีฟันเนี่ยคุณหญิงจะบอกว่ามันมีหลายขนาดนะคะ อย่างพวกเราเนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กๆ ใช่ไหมคะ มันก็จะมีแปรงขนาดเล็กใช่ไหม ส่วนถ้าอย่างครูหนิงเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะมาแปรงฟันของแปรงเด็กได้ไหม ไม่ได้มันไม่เหมาะใช่ไหมคะ คุณหนิงก็จะมีแปรงอีกขนาดหนึ่งที่เขาเรียกว่าแปรงของผู้ใหญ่นะคะ
ขึ้น ขึ้น
อ่ะต่อไปอุปกรณ์การแปรงฟันอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีอะไรบ้าง มีอะไร มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ไป
ที่สำคัญ ลูกหมู อุปกรณ์การแปรงฟัน มีอะไรคะ ลูกหมูงอนคุณหนิงเหรอ ลูกหมูคะนี่ลูกหมู ลูกหมู อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรคะ
แก้ว
แก้วน้ำจุ๊บๆให้ลูกหมูตอบ ลูกหมู เขาเรียกอะไรคะ
น้ำหนัง
ฮะ นั่งดีๆ ลูกหมูนั่งดีๆ ลูกหมูคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
แก้วน้ำ
อ๋อ แก้วน้ำลีโอตอบให้แล้ว พูดตามดิพูดตามลีโอ แก้วน้ำ แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
เก่งมาก
แก้วน้ำ
แก้วน้ำเก่งมากค่ะ อุปกรณ์การแปรงฟันของเด็กๆนะคะ มีแค่3อย่างเท่านี้เอง ก็มียาสีฟัน แปรงสีฟันแล้วก็แก้วน้ำทีนี้คุณหญิงจะให้เด็กๆได้ดูฟันของเรานะคะ
น้ำ
ฟันจำลองของเรานะ
ฮา
ฟันจำลองของเรา ฟันจำลองของเรา ไหนเราทำเหมือนที่คุณหญิงทำดิ ไหนเดียวทำดิ พี่เบส ลูกหมูอ่ะคุณหญิงมั่งเนี่ยคือฟันจำลองหุ่นฟันจำลองของเรานะคะ ในช่องปากของเรานะคะ ชี้ช่องปาก ชี้ช่องปากชี้ช่องปาก
ฟันนะคะ
ชี้ช่องปากของเราในช่องปากของเราก็จะเจอฟันเลยนะ
ฟัน ฟันขา ฟัน
ฟันเลยที่เป็นด่านแรกเลยนะ อยู่ในช่องปากของเรา ฟันของเรานะคะมีหน้าที่ทำอะไรลูกหมู
นะ
ฟันของเรามีหน้าที่ทำอะไรคะ
แปรงฟัน
ไม่ใช่แปรงฟันลูก ฟังคำถามดีๆ ฟันของเรามีหน้าที่ทำอะไรคะ ฟันของเรามีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะคะ แล้วรู้ไหมว่าเวลาที่เรากินไปทุกวันบด น้องลูกหมูจ๋า ฟันของเรามีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะคะ พอเรากินไปทุกวัน กินไปทุกวัน กินข้าวปลาทู กินข้าวปลาทู กินอะไรนะ ไก่ทอด ไก่ทอด
ดีนะ
กินอะไรนะ ข้าวหมูปิ้ง ข้าวหมูปิ้ง กินอะไร
กินไข่
กินไข่ กินไข่ กินไข่ ทีนี้เศษอาหารมันก็จะไปติดตามซอกฟันของเรา เป็นยังไงคะ ถ้าเด็กๆไม่บ้วนปากหรือไม่แปรงฟันเลย ไข่ หมูปิ้ง ไก่ทอด ปลาทู มันก็จะติดอยู่ตามซอกฟัน แล้วก็สะสม สะสม สะสม ทำให้
เอ้
ฟัน
ย
ทำให้ฟันผ
ยาไหม
ุ ทำให้ฟันผุนะคะเพราะฉะนั้น
เด็ก อะไร
วิธีการที่จะทำให้เศษอาหารไม่สะสมในซอกฟันของเราก็คืออะไรคะ คือการแปรงฟันนั่นเองอ่ะวันนี้นะครูหนิงจะมีวิธีการแปรงฟันง่ายๆมาสาธิตให้เด็กๆแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆอ่ะฝึกทำด้วยอ่ะฟังพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ พร้อมที่จะฟังหรือยัง
ฟัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอามือกอดอกก่อนเอามือกอดอกก่อน ลูกหมูเอามือกอดอกค่ะ น้องลูกหมู พร้อมที่จะฟังหรือยังคะเพื่อนรอ ลูกหมูจ๋า
ครับ
พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ
ใช่ไหมครับ
พร้อมหรือยังอ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว วิธีการแปรงฟันง่ายๆง่ายๆนะคะ ก็คือเรานะคะฟันของเรานะคะก็จะมีฟันล่างกับฟันล่างกับฟันบน แล้วฟันของเราก็จะมีส่วนหน้าและก็ส่วนข้างใน วิธีการแปรงฟันง่ายๆของเรามินนี่เดี๋ยวทำไม่ได้นะคะ วิธีง่ายๆก็คือเราจะต้องแปรงด้านนอกก่อน แปรงด้านนอก แล้วก็แปรงด้านใน นะคะของข้างล่าง แล้วก็แปรงด้านนอก แล้วก็แปรงด้านในของด้านบนนะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือใช้แปรงของเราเนี่ยนะคะ ถูไปมาสั้นๆนะคะ กี่ครั้ง 10 ครั้งนะคะ ถูไปมาสั้นๆ 10 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วพอเป็นฟันล่างลูกหมูขา
นะ
เดี๋ยวทำไม่ได้นะ เดี๋ยวทำไม่ได้นะ นะคะ ถูไปมาสั้นๆ 10 ครั้งเอาช่วยกันนับ ช่วยกันนับ
ได้นะ
1 2
3
4 ลูกหมู 5 6 7 8 9 10 นะคะ ถ้าเป็นฟันล่างให้เราสะบัดแปรงขึ้น 5 ครั้งนะคะ
1 2
1 2 3 4 5 เก่งมาก
4
เสร็จแล้วเราก็ถูไปเรื่อยๆ ถูไปเรื่อยๆ ถูไปเรื่อยๆ จนมาถึง จนเสร็จ เสร็จแล้วเราก็มาถึงข้างบน พอข้างบนปุ๊บนะคะ เราก็เนี่ยนะคะ คว่ำหัวแปรงแบบนี้ขึ้นไปข้างบน
หมู ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ เหมือนเดิม สไลด์สั้นๆ สไลด์สั้นๆ 10 ครั้ง อ่ะ พร้อมกัน ลูกหมู ลูกหมูจ๋า หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
สาม สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ดแปดเก้า 10แต่พอทีนี้พอเป็นฟันบนปุ๊บให้เราสะบัดหัวแปรงลง 5 ครั้งช่วยกันนับ
แป ด 9 10 มันขึ้น สอง
หนึ่ง
สอง สาม
สี่ห้า
ห้า
เก่งมาก ทีนี้นะ พอ ครูหนิงสาธิตให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ลองทำกับชิ้นงานสื่อของครูหนิง โอเคไหมคะ โอเคนะ เดี๋ยวครูหนิงเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวครูหนิงเก็บอันนี้ก่อนนะ
แม่
ทีนี้ ชิ้นงานสื่อของครูหนิงนะคะ
ว้า
ว้าวเอานั่งลงก่อน อันนี้นะเปรียบเสมือนเป็น
ฟัน
ฟันของเด็กๆเลย เดี๋ยวครูหนิงจะให้ เล่นเป็นคู่นะ ให้เล่นเป็นคู่ ให้พี่เบสกับลีโอนะช่วยกัน ลูกหมูกับมิมี่ช่วยกัน แล้วครูหนิงมีแปรง2 อัน
โย
เดี๋ยวให้ผัดกันทำผัดกันทำ ทีนี้ต่อไปนะครูหนิงจะ นี่ครูหนิงจะทำให้ฟันมันไม่ สะอาดเลยนี่นะ เปรียบเสมือนว่าอันนี้เป็นอะไรนะหมูปิ้ง หมูปิ้งกับอะไรนะคะ
ไอ้ขา
ไข่ ส่วนอันนี้นะเป็นไก่ทอดกับปลาทู
โอ้
ทีนี้เด็กๆเด็กๆลองสีฟันสิคะ
ขาให้เธอ
ทำความสะอาดฟันด้วยแปรง พี่เบสเฉียงเฉียงอย่างนี้ไม่ได้ลูกต้องอย่างนี้ สไลด์อย่างนี้นะคะ กี่ครั้งลูก10 ครั้งแล้วฟันบนเป็นยังไง ปัดลง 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 ลองทำนะคะ ลองทำ
ขาให้เธอ
ปัดลง เดี๋ยวคุณหนิงเพิ่มเขาเรียกว่า เชื้อโรคก่อน เพิ่มคราบฟัน เขาเรียกคราบฟันนะคะ อุ้ย เดี๋ยวพี่เบสก็ให้ลีโอทำบ้างนะ ลองดู ลองแปรงดูครับ แปรงนี้ฟันบนใช่ไหมลูก ฟันบน พอครบ10 ครั้งแล้วทำยังไง ปัดลง ลองปัดลงเลย เก่งมากลองแปรงฟันล่างบ้าง
เฮ้ย
ไหนลูกหมูทำได้หรือเปล่า
แล้ว
ไหนทำได้หรือเปล่าคะ นี่คราบฟัน คราบฟัน โอ้โห คราบฟันเยอะแยะเลย
หมูเหรอ
ลูกหมูถู
ถู ถู
ถู ถู
ถู
ถู ฟันล่างให้ปัดขึ้น ฟันล่างให้ปัดขึ น ฟันบน ฟันบนให้ปัดลง ปัดลง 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 เก่งมากให้มินนี่ทำบ้าง มินนี่
ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บมีคราบอะไรนะคราบปลาทู
ไป
คราบปลาทูเต็มเลย
ไปเหรอ
มินนี่มินนี่ลองแปรงฟันฝึกแปรงฟัน
ยาพูด
อ๋อจะทำเอง จะทำเองเหรอคะ อ่ะลองทำโอเค ฟันบนให้ปัดล่าง
นี่
ฟันบนให้ปัดลงล่าง คุณหญิงจะช่วยอย่างนี้
ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บจ้า
ว้า
เราทำแล้ว
โอเค
ผมไหม
ทำแล้วใช่ไหมคะทำแล้วใช่ไหม โอเคทำแล้ว
เอาปากกาให้ดู
เสร็จหรือยังคะ ฝึกแปรงได้หรือยัง
ฝึกแปรง
มาเอามาให้คุณหญิงคืน มินนี่เสร็จหรือยังคะ
ท
ยังเร็วหน่อย
ค่ะ
เร็วหน่อยค่ะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ
นี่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 
เสร็จหรือยังมาสะอาดแล้วค่ะเด็กๆจะเห็นได้ว่าวิธีการแปรงฟันนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ทบทวนกันอีกทีนึง ทบทวนกันอีกทีนึง ฟันของเรานะคะ ก็คือจะมีฟันด้านบนและฟันด้านล่าง ลูกหมู ลูกหมูจ๋า ฟันของเรามีด้านบนและด้านล่าง และก็ด้านนอกและด้านใน เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะ แปรงฟันให้ถูกวิธี แล้วช่วงเวลาของการแปรงฟันของเรานะคะ เราจะต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งก็คือ เมื่อตื่นนอนแล้วเราก็จะต้องแปรงฟันและที่สำคัญคือตอนก่อนนอนนะคะ ลูกหมู ก่อนนอนเราจะต้องแปรงฟันนะคะ เพื่อที่ว่าฟันของเราจะได้ไม่เป็นฟันผุเนาะแล้วก็จะต้องไม่ปวดฟันด้วยวันนี้เด็กๆ ลูกหมูจ๋าวันนี้ลูกหมูไม่ให้ความร่วมมือเลย จะต้องอดของรางวัลแน่ๆเลยเนี่ยใช่ไหมอดไหมอดเหรอเพื่อนๆไม่ให้รางวัลเพื่อนเลยเหรอ ให้ไหมให้ให้ก็ได้ วันนี้เด็กๆทุกคนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม การเรียนเรื่องแปรงฟันดีมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ครูหนิงมีของรางวัลรางใจให้กับเด็กๆด้วยวันนี้ครูหนิงมีให้เลือก วันนี้มีครูหนิงมีขนม หรือดวงใจให้เลือกได้เพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ
โรตี
ให้เลือกให้เลือกให้เลือก ให้เลือก
อันนี้
เอานี่เหรอ โยนั่งดีๆให้เลือกให้เลือก
เอาจูนี้
อ่ะเอาดวงนี้อ่ะพี่เบสเอาอะไร พี่เบสเอาอะไร อ้าวเอาดวงใจเลือกมินนี่เอาอะไรคะ
นี้
อ่ะเอาดวงใจเหมือนกันรอก่อน พี่เบสเอาดวงใจเหมือนกันเอาดวงใจมาให้ทีนี้อ่ะมินนี่เอาดวงใจ หยิบเลยค่ะอ่ะหยิบให้ ลูกหมูเอาอะไร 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 ระหว่างดวงใจกับขนม เอาดวงใจโอเค
ทอยแล
อ่า โอเค
ทอยแล
เลือกดวงใจกันหมดเลย อ้าว ก่อนจากกันวันนี้ ก่อนจากกันวันนี้คุณหญิงฝากให้เด็กๆนะคะ แปรงฟันนะคะ แปรงฟัน ก่อนนอนนะคะ และตื่นนอนมาก็ต้องแปรงฟันด้วยนะคะ โอเค วันนี้หมดชั่วโมงแล้วให้พี่เบสนะคะ หัวหน้าห้องบอกทำความเคารพได้ค่ะ
นักเรียนทุกคนมาลบ
สวัสดีค่ะ